สวัสดีค่ะสวัสดีทุกทุกท่านนะคะที่อยู่ทางด้านหลังรวมถึงทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ผ่านทางช่องทางของแฟนเพจ Central Department Store ด้วยนะคะ Good evening to everyone, all ladies and gentlemen and all distinguished guests. My name is m i m and it's been very very honored to be here on this stage. And at first, I would like to extend a very warm welcome to this festive evening of the night. Central Christmas night party and I hope everyone is about enjoying all the food and drink and activities that we arranged for you. สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะแขกคนพิเศษของเราค่ะก่อนอื่นนะคะต้องขออนุญาตแนะนำตัวค่ะมิ้งพงสุดาพรประภานะคะตอนรับทุกท่านเข้าสู่งานค่ำคืนสุดพิเศษแห่งนี้ค่ะกับ Central Christmas night party นะคะวันนี้ค่ะเราก็จะขอเชิญแขกคุณพิเศษทุกท่านนะคะมาร่วมกิจกรรมกับเราภายใต้งานที่ต้อนรับเทศกาลแห่ง ความสุขเทศกาลคริสต์มาสที่กำลังจะใกล้เข้ามาถึง